ชีเสิร์ฟ ลิซ่า พา ชาไทย ดังไกลถึงอเมริการาคาต่อแก้วไม่ธรรมดา Los Angeles สหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยเมื่อ ลิซ่า Lalisa มโนบาล ศิลปินสาวชาวไทยชื่อดังระดับโลกสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink ได้ร่วมมือกับ Erewhon ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังใน Los Angeles เปิดตัวเมนูเครื่องดื่ม ชาไทย สุดพิเศษในชื่อ Thai Up the World by Lisa โดยเมนูนี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก ชาเย็นไทยแบบคลาสสิก ที่คุ้นเคยแต่เพิ่มความพิเศษด้วยการใช้วัตถุดิบออร์แกนิกคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นชาดำรสเข้มข้นนมวัวออร์แกนิกจากฟาร์มแคลิฟอร์เนียตอนเหนือ ส่วนผสมอื่นๆ ก็ล้วนคัดสรรมาอย่างดีได้แก่ครีมออร์แกนิกผงวานิลาและเมเปิลไซรัปออร์แกนิกสำหรับราคา Thai Up the World by Lisa เริ่มต้นที่แก้วละ สิบเอ็ด ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามร้อยแปดสิบ บาท ไม่รวมท็อปปิ้ง ถือว่าเป็นราคาที่สูงกว่าชาไทยทั่วไปแต่ด้วยความพิเศษของวัตถุดิบรสชาติระดับพรีเมียมและการร่วมมือกับศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่าก็ทำให้เมนูนี้ได้รับความสนใจจากแฟนๆและลูกค้าชาวอเมริกันเป็นอย่างมาก